เริ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ ทางร้าน M4 BB กันลำปาง ผมผู้รีวิวช่างยนต์นะครับ มาทำรีวิวเก็บผลงานอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นปืนแต่งนะเป็นปืน BB กันอัดแก๊สนะครับ ในโมเดลของ Glock Custom นะครับ Glock G-Force ของ WE นั่นเองนะครับ ตัวนี้ปืนใหม่แกะกล่องเราทำรีวิวขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนไว้แล้วนะครับสำหรับรีวิวที่เป็นปืนใหม่อย่างเดียวนะใหม่แกะกล่อง แต่ตัวนี้ ใหม่และจับแต่ง Modify แบบจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวให้กล้องดูใกล้ๆได้เลยนะครับ ตอนนี้เริ่มถ่ายทอดผลงานนะครับ ช่างผู้ประกอบปืนกระบอกนี้นะครับ ช่างแบงค์นะครับ เป็นผู้ประกอบนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝา dot ออกก่อน ตัวนี้เป็นยางครอบฝา dot นะครับ กันความชื้นกันน้ำอะไรได้นะ ตัวนี้เป็น dot นะครับของยี่ห้อตัวนี้เป็นของ MFA นะครับ ชื่อ dot ว่า RMR นะครับ มันจะมาพร้อมกับตัว dot แล้วก็รางแป้นตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเมาส์จับ นะครับของ Glock นะตัวนี้เป็น Glock V35 มีโหมดยิง semi ด้วย auto ด้วยนะครับ ดูฝั่งนี้บ้าง โอเคนะครับ เพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอแล้วทักข้อความทาง inbox เราได้นะครับ เซ็ตราคาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ10,000กว่าบาท <laughs> จำไม่ได้หมื่นเท่าไหร่12,000น่าจะประมาณนะ ถึงไหม11,400ไหมฮะ น่าจะถึงละ เพราะว่าตอนนี้มี dot มีแม็กยาวมาเพิ่มด้วย นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจัดเต็มอีกหนึ่งตัว วันนั้นที่ช่างยนต์ทำรีวิวเป็นตัวหน้าตาแบบเดียวกันนะครับ ชุดแต่งแบบเดียวกันนี่เลยนะครับ แต่ว่าที่ต่างก็คือจะเป็นชุดไฟฉายเลเซอร์ ซึ่งตัวนั้นจะเป็นไฟฉายเลเซอร์เขียว ซึ่งราคาแพงนะครับ ตัวนี้จะราคา soft ลงมาคือเป็นไฟฉายเลเซอร์นะครับ เป็นชุดไฟฉายเลเซอร์แดงนะครับนี่ เลเซอร์แดงนะครับ แล้วก็บิดตัวนี้เป็นไฟฉาย บิดตัวนี้เป็นไฟฉายเลเซอร์ออกพร้อมกันนะครับ เซตนี้ก็สวยนะครับ ไฟฉายเลเซอร์แดงนะครับ กดปิดก่อนนะครับ ชุดแต่งนะชุดแต่งภายนอกที่เพื่อนๆเห็นนะ แน่ๆละ dot 1นะครับ2ไฟฉายเลเซอร์3อะแดปเตอร์4 silencer เก็บเสียงนะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับ ส่วนภายในเราจะมีการเติมแต่งไปก็คืออันนี้ท่อเดิมนะครับ เราติดตั้งตัว ท่อรีดนะครับ เป็นท่อรีดไซส์ยาวนะครับ นี่ฮะ ท่อรีดไซส์9มิล9มิล9นิ้ว ของเดิมเขาจะเป็นท่อขนาด 5 นิ้วนะครับ จะอยู่ตรงปากลำกล้องของเขาพอดีเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราใส่ท่อ รีดยาวนะครับ เพื่อให้ได้ความแรงความแม่นยำนะครับ ความแรงความแม่นยำนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์เกลียวเสริมขึ้นมา แล้วก็มี silencer เก็บเสียงนะครับ เพิ่มขึ้นมา เป็นชุดแต่งแรงนะครับ แต่งแรงแต่งแม่นยำนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยเราแต่งทนโดยการ ติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นแบริ่งนะครับ อันนี้เป็นตัว hammer เดิมนะครับ ตัว บูทสไลด์เดิมนะครับ แต่เราติดตั้งตัวนี้ครับ เดี๋ยวช่างยนต์แกะให้ดูนะครับ เป็นบูทขนาด 9 มิลนะครับ เราติดตั้งนี่ครับ bush bearing 9 มิลเป็น bush ลูกปืนนะครับทำให้ยิงแล้วไหลลื่นนะครับ สไลด์ไม่ค่อยติดขัด เนื่องจาก เรามีการแต่งที่มี พอเราแต่งปั๊บเนี่ยนะเพื่อนๆนะ อธิบายนิดนึงนะ ชุดหน้าเนี่ยมันจะมี เห็นไหมครับ โทษนะฮะ มันมี ในเรื่องของน้ำหนักของตัว silencer กับอะแดปเตอร์พวกนี้มาเพิ่มทำให้ตัวลำกล้องเนี่ยเวลาประกอบแล้วมันก็จริงๆมันจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ แต่นี้เราถอดออกมันจะดูแลดูหนักนิดนึงนะครับ เราจะเห็นภาพชัดนะฮะว่าเวลาเราประกอบ อันนี้แบริ่งเนี่ยมันจะช่วยในการ กลับนะครับกลับของสไลด์ได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ ลดอาการการติดขัดนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ เวลาเราขึ้นสไลด์ไว้แบบนี้นะฮะ ลำกล้องตัวนี้ นี่นะฮะ นี่จะเป็นเรื่องปกตินะ มีคนแต่งไปแล้วก็ถามมาเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่ ผมค้างสไลด์ไว้แล้วตัวเนี้ยลำกล้องมันเป็นแบบเนี้ย เป็นเรื่องปกติหรือไม่นะครับ ปกตินะครับ ปกติ แต่เวลาเราเอาสไลด์กลับนะ เห็นไหมฮะ มันก็จะแน่นอนนะโยกได้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าอันเนี้ยจะโยกได้เยอะนิดนึง เห็นไหมฮะ อันนี้คือเรื่องปกตินะเพราะว่าชุดหน้าหรือว่าชุดลำกล้องเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่ เพิ่มขึ้นมานะเพิ่มขึ้นมาทีนี้พอเราใส่ตัว bush bearing เนี่ยมันก็จะทำให้สไลด์เนี่ยกลับได้เร็วขึ้นนะครับ มีคนถามมาว่ามันดียังไงด้วย อธิบายให้ฟังก็ประมาณนี้ อันนี้ยางฝาดอกตก อย่างที่บอกครับภายในท่อรีดยาง hop นะครับอะแดปเตอร์เก็บเสียงนี่คือชุดแต่งแล้วก็มี bush bearing เสริมขึ้นมา อันนี้เป็นแม็กเดิมนะครับแม็กเดิม อันนี้เป็นตัว แพ็กเกจของไฟฉายเลเซอร์นะครับ แล้วก็มีตัวหางหนูสำหรับกดสวิตช์อันนี้เหมาะกับปืนยาว มี แม็กยาวเพิ่ม ในออเดอร์ด้วยนะครับ แม็กยาวนี้เป็นแม็กยาว50นัดนะครับ แม็กยาว50นัด สำหรับเซตตัวนี้ก็ราคาก็จะ soft ลงกว่าเซตวันนั้น เพราะวันนั้นมีกล่อง Solid Case ด้วยนะครับอันนี้จะแพงนิดนึงนะครับหมื่นปลายๆนะตัวนั้น อุปกรณ์นะครับ อันนี้คือทั้งหมดของตัวปืนที่แต่ง ส่วนอุปกรณ์พร้อมเล่นจะต้องมีแก๊สนะครับซิลิโคนนะครับ speed loader แล้วก็ลูกกระสุนทดสอบ อันนี้เป็นลูกกระสุนของ หยวนจันทร์นะครับ 0.201 ถุงมี 4,000 นัดนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วแก๊ส 1 กระป๋องจะยิงลูกได้ครึ่งถุง ก็เท่ากับว่าลูก 1 ถุงเนี่ยใช้แก๊ส 2 กระป๋องนะครับ หมดถุงนะครับ ตัวลูก อันนี้เป็นน้ำมันซิลิโคนนานๆซื้อทีนะครับ แต่ซื้อไปกับปืน ก็สรรพคุณก็จะดี เหมาะสำหรับเหล็กยางไฟเบอร์กลาสงานเหล็กงานยางงานไม้ใช้หล่อลื่น ไม่กัดเหล็กไม่กัดยางนะครับ ใช้กับงานพวกหล่อลื่น ตัวที่เมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆได้เห็นนะครับ มันคือตัวนี้ที่ช่างยนต์ฉีดลงไปที่ตัวปืน นะครับ ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ บำรุงนะครับ ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ เนื่องจากตัวปืนเนี่ยเป็นวัสดุที่ประกอบไปด้วยนะครับอลูมิเนียมเหล็กนะครับไฟเบอร์กลาสแล้วก็ตัว พลาสติกนะครับ พวกนี้ก็ มันมีการสึกหรอเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่หล่อลื่นได้ก็เป็นซิลิโคน แต่ที่กำลังจะบอกว่าโซเน็ก นะครับโซเน็ก WD40 พวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ น้ำมันจักรอะไรพวกนี้มาหยอดไม่ได้นะครับ ต้องเป็นซิลิโคนเท่านั้นนะครับ ถึงจะดีต่อปืนบีบีกันของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามายิงทดสอบความเร็วกระสุนนะครับ ก่อนไปชั่งน้ำหนักกันนิดนึงนะฮะ หนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนนะ เรามาดูน้ำหนัก แล้วก็ความยาวของตัวปืนกันนะครับ เก็บข้อมูลให้อีกทีหนึ่ง ตาชั่งเป็น 00 นะครับ โอเค อันนี้เป็นกรัมนะครับ 1,155 กรัม หรือประมาณ1กิโล1ขีด ตีไปเฉลี่ยประมาณ1กิโล2ขีด ถ้าเป็นแม็กยาว นะครับ โล2ถ้าเป็นแม็กยาวนะครับ น้ำหนักก็จะเป็นโล1กิโล3ขีดครึ่งประมาณนี้ ก็ 1,335 กรัม ความยาวตัวปืนตอนนี้นะครับ นี่นะครับ 12.5 นะครับ หรือว่า 32 นิ้ว 32 เซน ไม่ใช่นิ้ว
งาน 2 เซน
ความยาวถ้าเป็นแม็กยาวจนถึงดอทนะครับ 25 นะครับ 25 เซน หรือประมาณ 10 นิ้วนะโดยประมาณ9นิ้วกว่า ถ้าเป็นแม็กไซส์เดิมก็จะ ความยาวก็อาจจะไม่ได้ยาวเยอะนะครับ ความสูงนะความสูง ความยาวเท่าเดิมแต่ความสูงก็จะประมาณ17 16.5 อันนี้พูดถึงที่เราวัดให้เนี่ยเพราะว่าบางคนเขาไปทำกล่อง บางคนอาจจะมีกล่องที่ ซื้อแต่อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็หากล่องใส่ปืนอาจจะไปหาไซส์ได้นะครับ อันนี้มันก็ยาวเท่าเดิมอยู่แล้วเนาะ13 เซนนะตีไป
13 นิ้ว
13 นิ้ว ง่วงนอนครับขออภัยด้วย เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะครับ ช่างยนต์หายไปหลายวันเลยวันนี้กลับมาทำรีวิวให้นะครับเป็น24 เซนหรือว่า10 นิ้ว กล่องมันก็จะเป็นทรงนี้นะฮะความสูง10 นิ้ว ความยาวก็อยู่ประมาณนี้ แต่รู้สึกว่าจะมีออเดอร์เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างยนต์ต้องขอ ติดต่อไปที่ dealer อีกทีนึงว่า ถ้าเป็นแต่งเต็มแบบนี้แล้วกล่องที่มันเป็นไซส์ เนี่ยประมาณฟุตกว่าๆเนี่ยแล้วก็สูงประมาณ10 นิ้วเนี่ยมีไหม แต่ ที่มีตอนนี้ถ้าใส่ได้เลยเป็น Solid Case Solid Case ก็คือกล่องที่เป็นกล่อง ใส่ปืนยาวนะครับ80 เซนตัวนั้นได้นะครับ โอเคนะครับเซตนี้ อ่ะ ทางแบงค์ครับ ซูมเข้าไป เดี๋ยวช่างยนต์เตรียมอุปกรณ์ที่จะ ยิงก่อนนะครับ เราใส่ซิลิโคนแล้วนะครับ เหลือแก๊สกับลูก แล้วก็ speed loader มาครับ น้ำหนักโลกว่า วิธีการเล่นนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราใช้แม็กยาวยิงเลยเนาะ speed loader นะครับ เราใส่ซิลิโคนไปแล้วนะฮะตอนนี้เราเหลือ ใส่แก๊สกับลูกนะครับแล้วก็วิธีการโหลดลูกที่รวดเร็ว เราใช้ลูกกระสุน 0.20 กรัมในการทดสอบความเร็วกระสุนนะครับเป็นลูกกระสุนขนาดมาตรฐาน ใส่เข้ามาในนี้นะครับมันจะใส่ได้90นัด ใน speed load อย่างนี้นะ ในกรณีที่ เรา ไม่มี speed load แล้วก็จริงๆเรายัดหนีได้นะแต่มันก็อาจจะแลดูลำบากนะครับเพราะมันต้องกดนี้ กับอีกวิธีหนึ่งดึงลงมาแล้วเสียบแบบนี้ แต่มันก็จะเข้ายากนิดนึงนะครับ เห็นไหม พอเรามี speed load ดูนะมันจะเร็วขึ้นนะครับ ก็มีคนถามเหมือนกันว่า speed load ทำไมต้องจัดเซตทำไมต้องใช้หรือว่าทำไมต้องมีด้วยพี่อะไรเงี้ย มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเร็วเร็วดี อันนี้แม็กยาวนี้ใส่ได้50นัดนะครับ เรียบร้อย นะครับ speed load มีซิลิโคนแล้วมีลูกแล้วนะครับเหลือแก๊สนะครับ วิธีการเติมแก๊สนะเพื่อนนะให้เติมแบบนี้นะครับ ปื๊ดลงไป แล้วดูนะอันนี้ผมเช็คแก๊สนิดนึงนะฮะ แก๊สจะขึ้นเยอะมากนะครับแต่วิธีการเติมที่ผิดคือ อันนี้ไม่มีแก๊สนะครับไม่มีแก๊สนะ วิธีการเติมที่ผิดคือบางคนเขาเล่นไม่เป็นนะครับ อันนี้ต้องบอกกับผู้คลิปเลยเขาเอาแม็กลงมากดตรงถังนี้ สิ่งที่เกิดครับ ไม่มีแรงดันนะครับมีแต่ลมนะดังนั้นอย่างที่บอกเวลาเติมก็ต้อง แบบนี้นะครับก็ นับ1 2 3 4 5อย่างนี้นะครับในใจ กดลงไปครั้งหนึ่ง 3-5 วินาทีนะครับ ถ้าแม็กยาวนี่กดสัก7ครั้ง สัก 7-8 ครั้งเนาะเอาจน สนิทใจว่า มันเต็มแล้วนะครับ คือ แรงดันในถังแก๊สเนี่ยเวลาเขาถ่ายมาที่แมกกาซีนเนี่ยมันจะต้องเท่ากันไปเลยนะครับ คนที่เล่นจะ รู้สึกได้ว่ามันมี แก๊สวิ่งออกจากกระป๋องเข้าอย่างที่แมกกาซีนนะครับ แบบนี้ก็จะได้ยินเสียงชัดนิดนึง การเติมแบบนี้ครับ 3-5 วินาทีเนี่ยสัก 4-5 ครั้งเนี่ยก็จะยิงได้ประมาณ2แม็กเลยนะ โอเค มาครับ เดี๋ยวมาดูความเร็วกระสุนนะครับจะเป็น400บวก เช็คข้อที่หนึ่งนะฮะ ลืมให้ดู dot ให้ดู dot ก่อน
เห็นแล้วครับ
นี่ฮะ เลนก็จะเลน dot ก็เป็นเลนตัดแสงนะครับไอ้ dot สีแดงนี้เวลาเราจะยิงสมมุติเราจะยิงหน้ากากตัวนี้ นี่เห็นไหมครับเราก็ทาบเอา เรายิงอะไรเราก็ทาบอันนั้นได้เลย ดูความเร็วกระสุนนะครับ
ปรับออโต้
429
<laughs>
เมื่อกี้
ลืมปรับโหมด
ลืมกลับมาเป็น semi แต่ว่า400กว่านะเมื่อกี้ตอนที่ เราทำรีวิวเราผมไปปรับแล้วผมก็ลืมเช็คขออนุญาตนะอันนี้ก็เป็นตัว auto ไปละ semi นะ โอเค ความแรงก็นี่ครับ442นะครับความแรงก็400บวกนะครับมา อันนี้ยิงเป็น semi นะครับก็ ช่างแบงค์ตั้ง dot ไว้อย่างแม่นเลยผมยิงตัว P แล้วนะครับ กลุ่มกระสุน ได้เลยนะครับแน่นมากดู auto นะครับ ปรับลงมาตรงนี้ แล้วยิงนะครับ นี่คือ auto นะครับ อีกทีนะฮะ auto หมด โอเคนะปืนโอเคนะครับ ปกติดี เดี๋ยวเรา แอบเติมลูกอีกสักนิดนึง นะครับ แล้วไปดูกลุ่มกระสุนกัน โอเคนะครับรีวิวที่เราทำนี่ก็เป็นรีวิวแบบ สดๆเลยนะครับเราไม่มีการตัดต่อนะครับเราใส่กันแบบสดๆตรงนี้เลย สคริปต์ก็ใส่สดครับไม่ได้ทำไว้นะฮะเรารู้สึกยังไงเราก็ถ่ายทอดออกไปแบบนั้นนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ของเราก็จะรู้ดีว่าช่างยนต์ก็ทำรีวิวแบบ ต่อเนื่องอย่างตลอดนะครับ โอเค นะครับตอนนี้ ยังไม่ปลดสไลด์กลับนะครับปืนอยู่ตำแหน่งปลอดภัยฮะนิ้วยัง อยู่นอกกรงไกนะครับป่ะ อันนี้ไฟฉายเลเซอร์ของตัวเขานะครับ เอาไฟฉายมาช่วยอีกตัวหนึ่ง โอเคนะครับ พร้อมยิงนะครับ อันนี้เป็นแม็กซันก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูกลุ่มกระสุนนะครับ auto ไปแล้ว
ลืมปรับ
<laughs> โอเคเอา semi ก่อน มา น่าจะเป็นน้ำมันซิลิโคนนะฮะ ลูกเริ่มตรงแล้วนะครับ ช่วงแรกนี่น่าจะเป็นน้ำมันซิลิโคนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมอัดเข้าไปที่ลำกล้องเยอะนิดนึง โอเค มา อันนี้เป็นแม็กยาวนะครับ โอเค มาครับ แม็กยาว เดี๋ยวขอเล็งไปใช้ดีกัน หนึ่ง สอง คือ หมดนะครับ หมดสไลด์ค้างปกติ คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่ผมยิงเนี่ย ผมไม่ได้ดูดอทนะครับ <laughs> ผมดูจอตรงโทรศัพท์นี้ครับ แล้วก็ดูกลุ่มกระสุน กลุ่มก็อาจจะแบบขึ้นลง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 บ้างนะครับ อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เป็นกลุ่มแน่นๆเหมือนทุกคลิป เพราะว่าผมดูที่หน้าจอโทรศัพท์ว่าลูกกระสุนมันจะวิ่งแบบไหนนะครับ ก็อาศัยจอจากกล้องนะครับ ก็ดูว่ากลุ่มกระสุนก็พุ่งไปในระยะ 40 เมตรนะประมาณนั้น ก็ถือว่ามันก็ไปได้ดีนะไปได้ดี ผมไม่ได้จัดศูนย์ละเอียดแบบยิงกระป๋องโค้กยิงกระป๋องเบียร์อย่างนี้ให้มันดูละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าในระยะ 20-30 เมตรเนี่ย สมมุติเรายิง 10-15 เมตร หรือ 20-30 เมตร เป็นกระป๋องเนี่ยโอเค ดอทหรือว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่เห็นตรงนี้ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ที่ให้เห็นก็คือความไกลของลูกปืนลูกกระสุนก็วิ่งได้ค่อนข้างตรงดีนะครับ เพราะเป็นท่อยาว โอเคครับ ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันนะครับ ตัวปืน Glock V35 อันนี้นะครับช่างแบงก์ก็ เป็นการประกอบปืนอีกกระบอกหนึ่งนะครับ ของทีมช่างที่ร้านนะครับ ปกติช่างยนต์ก็เป็นคนทำนะครับ แต่ตัวนี้ต้องยกเครดิตให้ช่างแบงค์นะครับ เราก็ถ่ายทอดวิชาแล้วก็ ให้ช่างแบงค์ได้มีโอกาสได้ทำปืน สั้นบ้างนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรีวิวกันจนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนครับ ช่างแบงค์ช่างยนต์ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ